cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน ESP8266 Electronic building block rotary potentiometer analog knob module โมดูลตัวต้านทานปรับค่าได้แบบบล็อกนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนาะพูดง่ายๆมันก็จะเป็นคล้ายๆพวกตัวต้านทานที่ปรับค่าได้เป็นโมดูลตัวต้านทานปรับค่าได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เอามาทำอะไร เราจะนำมาใช้เป็นในการควบคุม PWM PWM มันคืออะไร PWM พูดง่ายๆ มันจะคล้ายๆกับ Analog นะแต่ว่าจะเปลี่ยนจากการใช้สัญญาณ Analog ในการควบคุมสัญญาณใช่ไหมจากปกติ Analog เขาจะควบคุมสัญญาณตั้งแต่0จนไปถึงจุดสูงสุดของตัวบอร์ดนั้นอาทิเช่นบอร์ด ESP826 จุดสูงสุดของเขาอยู่ที่ 1024นะถ้าเป็นสัญญาณ Analog เราหมุนหมุนก้านเขาเนี่ยเวลาหมุนไปค่าสัญญาณเขาก็จะเพิ่มขึ้นตามแรงดันไฟฟ้าที่เขาได้รับถูกไหมแต่ถ้าเป็นค่าสัญญาณดิจิตอลแบบปกติเขาจะมีแค่ 0 กับ 1 เท่านั้นทำให้เมื่อเราทำการปรับตัวต้านทานไปแล้วเนี่ยค่า0ก็ยังเป็นค่า0แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับขึ้นไป100 200 300เงี้ยอุปกรณ์เขาจะยังไม่ทำงาน เขาจะทำงานก็ต่อเมื่อได้รับค่า 1ค่าสัญญาณที่เขาปล่อยแบบเต็มที่เลย หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่าสัญญาณอนาล็อกนั้นไปอยู่กึ่งกลางของตัวโหลดอาทิเช่นหลอดไฟตัวนี้ หลอดไฟตัวนี้ทำงานอยู่ที่ 3 โวลต์นะถ้าเราหมุนตัวต้านทานไปจนถึงระดับหนึ่งประมาณสักค่าสัญญาณอนาล็อกอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าเนี่ยหลอดไฟเขาจะติดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องใช้แบบแรงดันไฟ 5 โวลต์แบบเป๊ะๆเลยเนี่ยอุปกรณ์จะยังไม่ติดจนกว่าค่าสัญญาณอนาล็อกที่เราปรับไปเนี่ยมันจะถึง 1024 หรือคือถ้าตีเป็นสัญญาณดิจิตอลจะอยู่ที่ 1 นั่นเองนะครับแล้วถามว่าถ้างั้นแล้วทำไมเราไม่ใช้เป็นค่าสัญญาณอนาล็อกไปเลยล่ะทำไมต้องมาใช้ดิจิตอล PWM ด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าตามนี้เลย ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือการใช้งานบอร์ด ESP826 ก็คือเขามีช่องสัญญาณอนาล็อกเพียงช่องเดียวเท่านั้น คือที่ช่อง A0 ช่องอื่นๆจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดครับสำหรับบอร์ด ESP8266 นะทำให้ถ้าเราต้องการที่จะใช้งานในการควบคุมค่าสัญญาณแบบว่าค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเนี่ยเราต้องใช้เป็นดิจิตอล PWM โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียของค่าสัญญาณ PWM ก่อนกันเนาะอันนี้อ้างอิงจาก Chat GPT นะฮะที่ผมซื้อไว้เนาะ โอเค ลักษณะของค่าสัญญาณเนาะอย่างที่บอกไป ค่าสัญญาณ อนาล็อกเขาจะเป็นแบบต่อเนื่อง คือเราปรับไปเขาก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไป เป็นเส้นตรงไปเลย แต่จะแตกต่างจากค่าสัญญาณดิจิตอลที่เป็น PWM ปกติค่าสัญญาณดิจิตอลเขาจะมี0กับ1คือจะเป็นแกนต่ำสุดกับสูงสุด แต่ถ้าเกิดว่าเป็น PWM เมื่อเราปรับค่าไปสัก100ก็ได้นะสัก100 200มาเนี้ยปกติถ้าเป็นค่าสัญญาณอนาล็อกเขาจะพุ่งขึ้นไปแนวนี้ แต่ถ้าเป็นค่าสัญญาณ PWM เขาจะดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นดีดลงเร็วแบบเร็วๆเลย เขาจะอยู่ที่ประมาณ0 200 0 200 0 200 0 200 อย่างนี้ นะ อันนี้คือค่าสัญญาณ PWM ซึ่งจะแตกต่างจาก ค่าสัญญาณดิจิตอลปกติที่มี 0 1 0 1 เป็นแกนแนวตั้งแบบนี้เลย นะเอาง่ายๆ สัญญาณดิจิตอล แบบเป๊ะๆเลยมันจะเป็นแกนแนวตรงแบบนี้ สัญญาณ PWM สามารถปรับให้อยู่กึ่งกลางได้แต่เป็นแนวตรงอยู่ ถ้าเป็นสัญญาณอนาล็อกจะเป็นแนวกราฟขึ้นแบบนี้นะครับ ในการส่งข้อมูลนะส่วนของการส่งข้อมูล ตัวอนาล็อกจะเป็นแบบแรงดันไฟฟ้า0จนไปถึงค่าสูงสุดของเขา ส่วนของ PWM ก็อย่างที่บอกไปนะว่าเป็นแกนแนวตั้ง นะในการปรับค่าสัญญาณ ต่อมาในส่วนของข้อเสียของแบบอนาล็อกคือในส่วนของเรื่องความร้อน มันจะใช้พลังงานค่อนข้างที่จะเยอะนะมันก็เลยทำให้เกิดความร้อนขึ้นนิดหน่อย นะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของดิจิตอลหรือว่าดิจิตอล PWM เนี่ยเขาจะเป็นการทำงานที่ ใช้พลังงานต่ำกว่า เพราะว่าเขา สัญญาณเขาจะเป็นแบบดีดขึ้นดีดลงจะเป็นแบบเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดใช่ไหมเขาจะไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนกับสัญญาณอนาล็อก พออนาล็อกขึ้นไปถึงจุดหนึ่งแล้วเขาจะทำงานตรงนั้นเป็นแบบคงเส้นของเขาเลย แต่ว่าถ้าเป็น ดิจิตอลหรือว่าดิจิตอล PWM เขาจะเป็นสัญญาณขึ้นลงขึ้นลง แต่หน้าจุดจุดเดียวทำให้เขาจะประหยัดไฟกว่าเล็กน้อย ประหยัดพลังงานกว่าเล็กน้อย นะครับ ในส่วนของความแม่นยำ ตัวสัญญาณอนาล็อกเขาจะมีเรื่องของสัญญาณรบกวนทำให้ในบางครั้งเขาก็จะมีอาการแกว่งบ้าง แต่ถ้าเป็นอย่างดิจิตอลหรือว่าดิจิตอล PWM เนี่ยเขาจะมีความแม่นยำกว่าเพราะเขาควบคุมด้วยระบบดิจิตอลนั่นเองนะครับอันนี้ก็ อ้างอิงมาจาก ChatGPT นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันเนาะเริ่มต้นการใช้งาน โอเค เริ่มต้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะฮะผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน ESP8266 Electronic Building Block Rotary Potentiometer Analog Knob Module โมดูลตัวต้านทานปรับค่าได้แบบบล็อกตัวนี้เขาจะมี ของถ้าเป็นของทางร้านเราจะมี 2-3 รุ่นนะเป็นรุ่นที่หมุนไปแล้วมันจะติดล็อก คือหมุนต่อไม่ได้กับอีกรุ่นหนึ่งคือหมุนได้เรื่อยๆอันนี้จะเป็นแบบนับจำนวนรอบเฉยๆนะโอเคต่อมา ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของ PWM ของบอร์ด ESP8266 เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามีตำแหน่งไหนบ้าง อันนี้ผมดูมาแค่ตำแหน่งเดียวคือมันอยู่ที่ D1 นะผมเลยต่อให้ที่ D1 ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขาอื่นเนี่ยตรงไหนที่เป็น PWM ได้นี้ผู้ใช้งานต้องหาข้อมูลเองนะฮะ โอเคต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างจนไปถึงข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างทั้งหมดนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node MCU ESP8266 ก็เลือกเป็น Node MCU 1.0 ESP12E Module จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนลูกศรที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกันจากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ข้างบนหน้าจากเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายที่อยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่า ในหน้าจอ Serial Monitor จะปรากฏค่าสัญญาณอนาล็อกขึ้นมา แล้วทีนี้จะเห็นได้ว่าตัวหลอดไฟเราจะติดอยู่นี่ผมปรับลงสุดแล้วนะ ปรับลงสุดของเขาอยู่ที่ประมาณ 90 กว่า ก็เลยทำให้หลอดไฟติดตลอด นะครับ อันนี้จะเป็นปัญหาของตัวโค้ด นะเพราะว่านี้ต้องไปคำนวณอีกทีนึงว่า โค้ดถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ค่าสัญญาณอนาล็อกกลายเป็น0เนี่ยต้องกำหนดเท่าไหร่อาจจะเป็น 4.01 หรืออะไรก็ได้ผมจำไม่ได้เพราะว่ามันต้องไปหารกับ 1024 อันนี้ผมไม่ได้คำนวณไว้นะครับ โอเค เบื้องต้นนะ ถ้า เราทำการปรับตัวต้านทานขึ้นจะเห็นได้ว่า ค่าสัญญาณอนาล็อกก็จะเพิ่มขึ้นพร้อมทั้งตัวหลอดไฟก็จะเพิ่มความสว่างขึ้นด้วย แต่ผมจะลองเพิ่มขึ้นที่สุดเลยนะ เดี๋ยวขอซูมโฟกัสให้ดู จะเห็นชัดๆหน่อย ให้สังเกตที่หลอดไฟนะฮะ เห็นไหมว่าเขาสว่างขึ้น อันนี้ค่าสัญญาณสูงสุดเราอยู่ที่ 1024 ถ้าเราปรับลงค่าสัญญาณเราจะตกลง แล้วก็ความสว่างของหลอดไฟก็จะลดลงตามไปด้วยแบบนี้นั่นเอง ครับ อันนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายเนาะแต่ก็อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าต้องการที่จะใช้กับขา PWM อื่นๆของบอร์ด ESP826 เนี่ยผู้ใช้งานก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าตรงไหนบ้างที่ใช้เป็น PWM ได้แล้วก็โค้ดนะแล้วก็ในส่วนของโค้ดอีกก็ต้องไปทำการปรับปรุงอีกอยู่นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ